สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราช อยู่สองคะแนน UT-Cobra เป่า ลิว เป่า ไม่ลงครับ เลยเปลี่ยนใจให้ลิวยิงนอกครับ เคาะเข้ามา อีกหนึ่งคู่ในรอบแรกแบล็ก โกโก้ กับ มอบูพบกับผู้ชนะอีกคู่หนึ่งแล้วก็ชุดอิคาเดมี่พบกับโนดาต้านะครับอันนี้การแข่งขันในรอบ ที่สองครับ เป็นรอบก่อนรองเลยนะครับ นอนเจโดนบล็อกไว้ที่ ยู ที ต่อไปคู่นี้ หยอดเข้าไปหนึ่งคะแนน
ยู ที ขึ้นไปฮะหนึ่งคะแนน บอลอยู่ที่ เค บี ซี เอ็กซ์ อึง เก็บบอลไม่ได้ครับ ผลแล้วขึ้นไปหนึ่งคะแนนบอลกลับมาทาง ยู ที ฮะ
หกหนึ่งครับเสื้อเหลืองนำ รอบแปดทีมสุดท้ายชนะเข้ารอบรองอูลูแล้วก็คู่สุดท้ายรอบต่อนะครับชุดิตอะคาเดมี่พบโนดาต้า ยิง พิมพ์ครับไล่เป็นสองต่อสิบ วิ่งเป็นสิบเอ็ดต่อสี่ ยู ทีนำโอ้ยมา แล้วลูกนี้ลงไปลูออกมา ยูที คอบรา เป่าครับหนึ่งคะแนน ส่งให้ไอ ไอแล้วโดนยูทียิงเข้ามา หนึ่งคะแนนสิบหกต่อห้าเหลือยี่สิบหกวิ พิมพัฒน์พิมพัฒน์เลือกที่จะวางเข้าไปไม่ลง เก็บบอลได้ครับยูทีคอบรา อุทัย คอบราให้กับริวเข้ามาวางหนึ่งคะแนน รวมเพลงขึ้นนำ ยูทีช่องเข้าไปครับแต่ว่าไม่ลง ริวริวทะลุช่องไปวางหนึ่งทาง เสื้อม่วงยังนำอยู่แต้มหนึ่งครับสามต่อสอง แล้วเป็นทางด้านเปาครับมช สามเท่ากัน โอ้โหสตีลมาได้แล้วครับ ให้กับวีบุกเข้าไปวางหนึ่งคะแนนจงอางจากเมืองอุทัยธานี แล้วโอ้ขึ้นจังหวะสองสวยครับเปา เก็บบอลได้ที่เปา เปาให้วีวีขึ้นไปหนึ่งคะแนน ริวให้กับวี วีวางเข้าไปหนึ่งคะแนนที่วี วีเคาะมาวางขวาแหมแรงเลยครับแต่เปาอยู่ข้างล่าง ยังเก็บบอลให้กับยูทีได้หนึ่งคะแนน ตัดเข้าในครับโดนริว สตีลมาได้ ยิงสองเข้ามาแล้วซ้ำเข้าไปที่เป่าหนึ่งคะแนน สิบต่อสาม ยูทีใต้แป้นมีวีครับแรงเลยครับ โอ้โหยังไม่ เอาจนได้ มาอย่างที่ วีโยกแล้วหยอดให้เป่าเป่าขึ้นไป หนึ่งคะแนน สิบสามต่อแปด วี วีเบิ้ลเข้าไปอีกหนึ่งคะแนน เป่าสิบห้าเหลือหนึ่งนาทียี่สิบวินาที รอบรองชนะเลิศคู่แรกรุ่นโอเพ่นนะโอ กับตัวยิงเลยครับ วี แหมหัวโขกครับ เหลือสามสิบวิ สุดท้าย ยิงก่อนนะครับทักทายก่อนเลยสำหรับทีคายุ มาทางด้านโอ้ยไป ทีคายุทีคายุโยกแล้วติดบล็อกริว ริววีเก็บบอลให้กับยูทีคอบราได้สองคะแนน วีวีให้กับริวลอยขึ้นไปหนึ่งคะแนน เลยครับแหม แล้วลูกนี้บอลขลุกขลิกมาถึง ศักดิ์สิริ ยิงขึ้นไป ติดบล็อกแล้วก็ยังซ้ำไม่ลงครับ ปิยวัฒน์ ต้องมาถึงวีนี่สองคะแนน ขึ้นนำอีกครั้งครับยูทีคอบรา ตีเสมอมาได้ครับเจ็ดเท่ากันมบุรพา ริวโอ้โหยิงสองนำไปเลยครับยูทีคอบราเก้าต่อเจ็ดสี่แล้วนะครับไม่รอติดชึ่งแล้ว ริวบุกเข้ามาวางหนึ่งคะแนนท่านผู้ชมครับมบุรพาโอ้โห เสื้อเหลืองนำอยู่นะครับสิบสองต่อเจ็ดเดี๋ยวสิบห้าปีจะมาชิงต่อคู่นี้เลยนะครับ สิบห้าปีคู่ระหว่างสวนกุหลาบวิทยาลัยและโรงเรียนกีฬากรุงเทพ มาชิง เหลือห้าสิบวิ ยูทียังนำอยู่ครับสิบห้าต่อเก้า ริวริวให้ดน ดนไหลในมาที่วี